มีคนเคยกล่าวไว้ว่าการเดินทางนั้นคือชีวิต แต่เราจะเดินทางไปหนทางใด อยู่ที่ใจเราเป็นผู้กำหนด
เราเดินทางมาถึงสนามบินกาย่าแล้วนะคะ หลังจากที่ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เรียกว่าอากาศกำลังสบายๆเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่ามีฝนตกปรอยๆมาค่ะ อุณหภูมิก็ไม่ร้อนมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าไปในสนามบินนะคะ เราก็จะต้องมีนี่ค่ะ ตั๋วเครื่องบินนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยเช็คด้วยนะคะ แล้วก็เส้นทางต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ ไปที่วัดป่าพุทธคยาพร้อมกับน้องเนนี่แหละค่ะ
เหล่าเด็กๆกับหัวใจดวงน้อยๆจะต้องเดินทางสู่ดินแดนที่ได้ชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดพระพุทธศาสนา ศาสนาแห่งการพ้นทุกข์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่น้องๆจะต้องทำให้สำเร็จ หลังจากเหินฟ้ากันมานานกว่า 3 ชั่วโมง และแล้วก็มาถึงยังดินแดนที่เมื่อก่อนได้ฉายานามว่าชมพูทวีป ซึ่งในปัจจุบันก็คือประเทศอินเดียนั่นเอง
สวัสดีค่ะ พลอยสุภัจญาสิริภูลนะคะสำหรับรากแก้วศาสนาทายาทในซีซั่นนี้ค่ะ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงออกไปนะคะ น้องๆจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติเรื่องราวของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเลยทีเดียว และสำหรับภารกิจแรกในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของการเรียนรู้บ้านนางสุชาดาค่ะ และสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของพุทธศาสนาเลยค่ะที่ข้างหลังของพลอยนะคะเรียกว่าบ้านนางสุชาดาค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนบ้านสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า นักโบราณคดีเขาบอกว่ามีการสร้างสถูปเนี่ยครอบไปนะคะแต่ว่านางสุชาดามีความสำคัญยังไงกับพระพุทธศาสนานะคะต้องย้อนกลับไปค่ะ
นางผู้ถวายข้าวมัทุปายาตแด่เจ้าชายสิทธัตถะซึ่งอาหารมื้อนั้นเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่เจ้าชายสิทธัตถะฉันก่อนที่จะตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าคืนก่อนการตรัสรู้พระโพธิสัตว์ได้ฝันเห็น5ประการ เมื่อทรงพิจารณาแล้วก็ทรงมั่นพระทัยว่าพระองค์จะต้องบรรลุได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน พอใกล้รุ่งจึงได้เสด็จมาประทับณโคนต้นไทรต้นหนึ่งเพื่อรอเวลาบิณฑบาต นางสุชาดาได้เคยอธิษฐานต่อเทวดาณต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราว่า หากข้าพเจ้าได้ไปสู่สกุลที่มีชาติเสมอกันหนึ่งได้บุตรคนแรกเป็นชายหนึ่งจะถวายข้าวปายาตหรือข้าวที่หุงด้วยนมสดแก่ท่าน เมื่อนางได้สมประสงค์ทั้งสองอย่างแล้ว นางจึงคิดทำพลีกรรมในวันเพ็ญเดือนหก เช้าวันนั้นขณะที่นางกำลังหุงข้าวปายาตได้สั่งให้นางทาสีไปทำความสะอาดบริเวณโคนต้นไทรเพื่อเตรียมทำพิธี นางทาสีออกไปเห็นพระโพธิสัตว์ประทับอยู่ที่โคนต้นไม้มีรัศมีสว่างไสวจึงรีบกลับมาบอกนางสุชาดานางสุชาดาจึงเกิดความปิติโสมนัสอย่างยิ่งคิดว่าเป็นเทวดามารับพลีกรรมจึงรีบนำข้าวออกมาถวายโดยรีบนำข้าวปายาตบรรจุจนเต็มถาดทองครอบด้วยถาดทองอีกใบหนึ่งใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมยกถาดนั้นเทินไว้บนศีรษะ กล่าวว่าขอท่านจงรับพลีกรรมที่นำมาถวายนี้เถิดความหวังของดิฉันสำเร็จแล้วฉันใดแม้ความหวังของท่านก็จงสำเร็จแล้วฉันนั้น
กราบนมัสการหลวงพี่โบ๊ทเจ้าค่ะสถานที่ที่เราอยู่ข้างหลังตรงนี้นี่มีความสำคัญยังไงบ้างเจ้าคะ
เจริญพรเห็นข้างหลังนี้หลายคนอาจคิดว่าเอ๊ะตรงนี้เป็น เจดีย์หรือเปล่าเป็นสถูปหรือเปล่านะจริงๆตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น บ้านนางสุชาดา
ค่ะ
นะคือในแต่ก่อนเนี่ยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณที่นางสุชาดาเนี่ยอาศัยอยู่
อืม
เมื่อวันเวลาผ่านไปก็มีคนมาค้นพบทางด้านโบราณสถานทางด้านประวัติศาสตร์ก็เลยทำเป็นสถูปขึ้นมาเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
ให้เป็นที่ระลึกก็กลัวว่าเดี๋ยวบ้านจะหายไปและหากันไม่เจอนะ ถามว่า ตอบคำถามตอบว่าเอ๊ะนางสุชาดาสำคัญอย่างไร
ค่ะ
ก็มีบทบาท ถือว่าเป็นผู้ที่ถวาย ถวายข้าวมุทุปายาต
ค่ะ
ให้กับเจ้าชายสิทธัตถะตอนนั้นยังไม่ตรัสรู้นะยังเป็นเขาเรียกเป็นเจ้าชายอยู่ เจ้าชายสิทธัตถะตอนนั้น บวชแล้ว แล้วก็มาบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ที่ถ้ำดงคสิริเนี่ยมองตรงไปที่ โยมพลอยเห็นมีภูเขาหินปูน
อ๋อข้างหลังที่เราเห็นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลสักเท่าไหร่
ข้างหลังใช่ ไม่ใกล้ไม่ไกลมองเห็นตรงกันเป๊ะตรงนี้เลยนะท่านบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่6
ค่ะ
ปี บำเพ็ญเสร็จก็
อยู่บนภูเขาแห่งนั้นเลย6 ปี
เป็นถ้ำอยู่นั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เสด็จตรงมาทางนี้หลังจากที่ เลิกบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วก็เสด็จมาที่นี่เสด็จมาประทับนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ปรากฏว่านางสุชาดาเนี่ยก็สั่งสาวรับใช้ไว้ว่าถ้าเห็นเทพเทวดา รุกขเทวดาอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยให้มาบอกเรานะเราจะไปอธิษฐานขอแล้วอยากมีบุตรอยากมีลูกชายนะ
อืม
พอดีนางรับใช้ก็มาเห็นพระองค์รูปงามมากก็
นั่งสมาธิอยู่
นึกว่าเป็นเทพก็รีบวิ่งมาบอกเจ้านาย เจ้านายเร็วรีบเอา ของไปถวายเจอแล้วจะได้ขอให้มีบุตร
ค่ะ
นางสุชาดาก็ดีใจมากก็รีบหุงหาอาหารเอาน้ำนมใส่ข้าวแทนที่จะเป็นน้ำธรรมดาเขาเรียกว่าข้าวมุทุปายาต หุงเสร็จเรียบร้อยก็เอาใส่ถาดแล้วก็มาถวายพุทธองค์อยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้ พระองค์ก็ได้ ฉันพระทหารเป็นมื้อแรก แล้วหลังจากนั้นก็ได้ให้พร สิ่งที่นางอธิษฐานก็เป็นจริงนางสุชาดาก็ตั้งครรภ์แล้วก็มีบุตรชายสมปรารถนา
ค่ะ
พระองค์ก็เสด็จไปที่ริมแม่น้ำเนรัญชราแล้วก็ไปอธิษฐานถาดเนี่ยหลังจากที่ ฉันเสร็จอธิษฐานว่าถ้าจะได้ตรัสรู้ในค่ำคืนนี้ขอให้ถาดนั้นลอยทวนน้ำปกติเนี่ยเราลอยอะไรก็ต้องไหลตามน้ำ
ค่ะ
ถาดนั้นก็ ไหลไปนิดนึงแล้วก็หยุดแล้วก็จริงๆตรงริมแม่น้ำเนรัญชราหลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชราไป ประทับนั่งที่
ใต้ต้นโพ
ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นความสำคัญของสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่จารึกไว้ในพุทธประวัติจริงๆ
ค่ะ ค่ะก็ปัจจุบันเนี่ยสถานที่ต่างๆเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแต่ว่าทางอินเดียเขาก็ยังมีการอนุรักษ์ไว้แล้วก็มีการสร้างบอกว่าตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญของพระพุทธศาสนา
เจริญพร ใช่ก็ยังอนุรักษ์แล้วก็มีป้ายบอกว่าแต่ละที่มีความสำคัญอย่างไรนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปเดินทางไปดูในแต่ละที่ที่มีความสำคัญต่อไปนะ
ค่ะ
อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
และที่นี่ค่ะก็คือแม่น้ำเนรัญชราค่ะเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของพระพุทธศาสนานะคะแต่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยแม่น้ำหายไปไหนนะคะตอนนี้แม่น้ำเหือดแห้งไปหมดแล้วค่ะเหลือเพียงแค่ ทรายแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็มีเด็กๆชาวอินเดียจำนวนมากค่ะก็ลงมาเตะฟุตบอลกันรวมถึงใช้สถานนี้เป็นสถานที่เล่นกันวิ่งเล่นกันเลยทีเดียวแล้วก็นี่แหละค่ะตามหลักฐานของพระพุทธศาสนานะคะที่นี่คือก้นบึ้งแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าด้านหลังของเราค่ะ คือพุทธคยาเราจะได้เห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้านะคะได้ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นไม้แห่งนั้นที่อยู่ด้านหลังของเรา และตอนนี้ค่ะเหล่าน้องๆรากแก้วศาสนทายาทของเรานะคะก็ได้เดินมาที่สถานที่จริงแบบนี้แล้วก็กำลังที่จะเรียนรู้เรื่องราวของเนรัญชราให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เรากำลังเดินข้ามฝั่งนะคะ ตรงนี้คือกลางแม่น้ำเนรัญชราค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็คือพุทธคยานะคะ ถือได้ว่า ถ้าเป็นอดีตเนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ปัจจุบันอย่างที่บอกค่ะ น้องๆชาวอินเดียสนใจพวกเรามากนะคะ เดินมาส่งจากฝั่งนู้นนะคะ บ้านนาสุชาดา เดี๋ยวเราจะไปพุทธคยาไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
ขณะนี้อาตมาภาพยืนอยู่เรียกได้ว่าเกือบจะกึ่งกลางของแม่น้ำเนรัญชราเลยก็ว่าได้ และท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวเป็นแม่น้ำทำไมถึงยืนได้แม่น้ำแห่งนี้ส่วนใหญ่จะเหือดแห้ง เป็นทะเลทรายอย่างที่เราเห็นอาจจะมีน้ำอยู่ใต้ดินบ้าง แต่ในช่วงที่พระองค์ได้ ทรงตรัสรู้นั้นเป็นวันเพ็ญเดือน 6 ช่วงเดือน 6 ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนของประเทศอินเดียก็จะมีน้ำไหลผ่านอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นพระองค์ถึงได้เสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชราได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เมื่อเสด็จข้ามไปแล้วก็ไปประทับนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะซึ่งปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของมหาเจดีย์พุทธคยา มหาเจดีย์พุทธคยาในช่วงระยะเวลาหนึ่งถูกครอบครองหรือถูกปกครองดูแลด้วยพวกมหันต์ อาตมาภาพจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปดูนี่คือวังเก่าของพวกมหันต์ยุคหนึ่งพวกมหันต์นั้นมีอำนาจมากยุคที่เขามีอำนาจเขาดูแลปกครอง ผืนแผ่นดินตรงนี้รวมถึงมหาเจดีย์พุทธคยาด้วย ก็โชคดีที่มีท่านธรรมปาละซึ่งเป็นนักบวชชาวศรีลังกาได้เดินทางมาแล้วก็มาต่อสู้บอกว่าบริเวณเจดีย์พุทธคยานั้นน่าจะเป็นของชาวพุทธมากกว่าที่ให้คนอื่นมาครอบครองดูแลนั่นเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปจากแม่น้ำเนรัญชราแล้วก็จะไปเห็นว่ายุคที่พวกชาวมหันต์รุ่งเรืองนั้นเขามีวังมีปราสาทมีบ้านเมืองใหญ่โตเพียงใดขอเจริญพร
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิด เป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์
เมื่อสักครู่นะคะเราได้เดินข้ามแม่น้ำเนรัญชลาค่ะ แล้วก็เดินเลาะมาตามฝั่งต่างๆนะคะ ก็ออกมาที่ประตูนี้เลยค่ะ พุทธคยา Main Market นะคะ แล้วด้านซ้ายมือของพลอยค่ะ ก็เป็นเจดีย์พุทธคยานะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ เดี๋ยวติดตามกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหนกันค่ะ
ขจัดสิ้นมลทินใจ